สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail คอเป็นคอวีจีนมีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอกค่ะ ส่วนแขนความยาวประมาณข้อศอกนะคะ แล้วก็จะเป็นงานปักด้วยค่ะ รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสีพื้นแบบนี้เลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีเลย ที่ใส่อยู่จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูค่ะ สีน้ำเงินค่ะ สีม่วงค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีขาวนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ